ปีนี้ก็ปีนี้ก็ เจ็ดแปดเดือน ก็เจ็ดแปดแสนแล้ว ถึงไหม อ๋อ ต้องบอก เกวลินกับนั่นนะ นะต้องเกวลินเกวลินกับคนที่ ที่เปิดบัญชี นะครับโทรบอกเพราะว่าในส่วนนี้ คนเปิดบัญชีก็คงจะต้องสอบเป็นพยาน สอบคนคนเปิดบัญชีเนี่ยจะสอบเป็นพยานที่เราจะกันเป็นพยานให้ อาจจะไม่ได้ทำคดี แต่ส่วนเกวลินเนี่ยจะต้องดูอีกทีหนึ่งก็เรียกตัวมา เอ่อ พบพบทางท่านการก็ได้ นะ อื่นๆมีอะไรจะบอกผู้สื่อข่าวไหม
เราอยากจะขอโทษ ที่ทำให้ ชาวบ้านแถว ยาง กระทบกระเทือนใจ แต่ว่าเราไม่ได้มีเจตนาอะไรเราก็ทราบกัน
อืม
เป็นเจตนาของเราเป็นเรื่องที่ผ่านมาไปแล้ว เรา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 
อืมเจ้าวันวันนั้นวันนั้นชุดชุดแต่ละปีใช่ไหม
ชุดสารพีชุดชุดสารพี
อ๋อจริง
ที่หาไม่เจอเราเดียวกล้องนะ กล้อง
สารพีถ่ายกี่คลิปอ่ะ คลิปเดียวเหรอ เดี๋ยวลงไปนักข่าวก็จะถามเราถ้าเราจะขอโทษก็อันนี้เป็นความสมัครใจเราเองนะ ถ้าเดินลงไปเนี่ยตำรวจให้แล้วแต่น้องถ้าน้องจะ น้องก็พูดกับผู้สื่อข่าวแล้วกัน ก็จะเดินลงไปเขาถามนะ ที่พูดครบถ้วนหมดแล้ว
ในการกระทำผิดนะครับในการถ่ายทำ สื่อลามกอนาจารต่างๆนะครับในแต่ละวันแต่ละแต่ละเรื่อง นะครับตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่สืบสวนเนี่ยได้ทำการสืบสวนขยายผลเนี่ย คาดว่าน่าจะประมาณเจ็ดสิบคลิป นะครับเจ็ดสิบคลิปสิบคลิปก็คือเป็นการกระทำต่างกรรมต่างวาระ น่าจะประมาณสักเจ็ดสิบคดี นะครับซึ่งในส่วนนี้ก็คงจะต้องดำเนินคดี
ท่านครับเห็นว่าคลิปนี้เผยแพร่ไปต่างประเทศด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ผ่านเอ่อ ผ่านเอ่อเว็บนะครับเว็บเอ่อที่เป็นสื่อลามกอนาจาร สำคัญสำคัญนะครับประมาณสี่ นะครับสี่เว็บไม่ว่าจะเป็น OnlyFans เป็น X Video นะครับแล้วก็เป็นเอ่อ กด เป็นมีการเข้าชมครั้งละประมาณห้าร้อยบาท นะครับ
เขาได้เงินไปเยอะไหมครับ
ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลอยู่
ตัวเงินที่เขาได้ไปเราต้องมีการอายัดไว้ทั้งหมดไหมครับ
ท่านคะลักษณะพฤติกรรมแบบนี้เขามีการจ้างเปิดบัญชีแล้วก็มีผู้ร่วมเครือข่ายหรือว่าขบวนการเยอะไหมคะท่าน
ก็ในเบื้องต้นเนี่ยมีผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับอีกประมาณ สามถึงสี่ คน นะครับตอนนี้เรารู้ชื่อรู้ตัวแล้วสองคน นะครับก็คงจะต้องดูความเชื่อมโยงนะครับว่าการเชื่อมโยงมีส่วนในการร่วมกระทำผิดแค่ไหนอย่างไร นะครับหรือก็หรือว่าเป็นแค่ผู้รับจ้างเปิดบัญชีแค่นั้น นะครับถ้าเป็นผู้รับจ้างเปิดบัญชีแค่นั้นเนี่ยได้ผลประโยชน์เล็กน้อยไม่มีส่วนในการร่วมกระทำผิดก็เราคงต้องสอบเป็นพยาน นะครับแต่ว่าถ้ามีส่วนในการร่วมกระทำผิดนะครับเป็นผู้ที่ มีพฤติกรรม นะครับหรือมีลักษณะ ในการเอื้อประโยชน์ในการกระทำผิดหรือได้รับประโยชน์ในการกระทำผิด นะครับก็จะเป็นตัวการในส่วนนี้ก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีนะครับก็คงจะต้องดูรายละเอียดต่อ
คนนี้คือตำรวจ
เอ่อตอนนี้การกำลังทำการตรวจสอบบัญชีอยู่นะครับ
ท่านคะนอกจากผู้ต้องหาสองคนนี้ค่ะในการถ่ายทำคลิปแต่ละครั้งเขามีทีมงานไหมคะหรือว่ามีคนช่างภาพถ่ายภาพให้ไหมคะ
ไม่มีมีแค่แต่สองหรือสามคนแค่นั้น นะครับก็คือคือเอ่อสองคนผัวเมีย นะครับแล้วก็ตั้งกล้องไว้ นะครับหรืออาจจะมีคนอื่นนะครับที่จะต้อง สืบสวนขยายผลกันต่อครับ
อย่างเชียงใหม่นี่มีทั้งหมดกี่คลิปคะในเจ็ดสิบคลิปค่ะท่าน
ตอนนี้นะครับที่เชียงใหม่เนี่ยจะมีที่สารภี นะครับแล้วก็ที่แม่ออน นะครับซึ่งในส่วนนี้ก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีไป
นะครับสำหรับข้อหาที่แจ้งให้กับผู้ถูกจับกุมในข้อหาอะไรบ้างครับ
ก็อันแรกก็จะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับสองแปดเจ็ดนะครับคือกระทำการอันควรขายหน้า ต่อหน้าธารกำนัล นะครับในส่วน การ กระทำนะครับหรือทำคลิป นะครับ เผยแพร่สื่อลามกอนาจารก็จะเป็นความผิดอีกส่วนหนึ่ง ตลอดจนถ้านำข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเข้าไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นะครับก็จะเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์สองห้าหกศูนย์มาตราสิบสี่ นะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นความผิดอาญา นะครับก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีไปทั้งส่วนใหญ่นะในแต่ละ การกระทำผิดเนี่ย จะเป็นความผิดในตามข้อหาหลักนี้ครับ
โทษจะหนักมากครับน้อย
เออถ้าเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยห้าปี นะครับห้าปีหนึ่งแสนบาทครับ
มันจะถึงขั้นยึดทรัพย์พวกที่ร่วมกัน
ก็อยู่ในมูลฐานความผิดนะครับที่สามารถที่จะการยึดทรัพย์ได้
ท่านครับอย่างลักษณะแบบนี้คือเขาเริ่มทำมาทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เอ่อเริ่มตั้งแต่ปีหกสามต้นปีหกสามแล้วก็ส่วนการโพสต์
เป็น พื้นที่ในภาคไหนมาก
ก็กระจายกันทั่วนะครับกระจายกันทั่วใน ประเทศไทย นะครับ
เขาได้บอกไหมครับเงินที่เขาได้จากการทำคลิปเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ตั้งแต่เขาเริ่มทำมา
ก็ในเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าจำนวนไม่มากนักนะครับแต่อย่างไรก็ตามคุณจะต้องทำการพิสูจน์ทราบอีกทีหนึ่งว่า ช่องทางการเงินเส้นทางการเงินเนี่ย เป็นจริงตามที่ให้การไหมนะครับ
เท่าที่เขาบอกนี่เป็นหลักล้านไหมครับ
ไม่ถึงครับ
ท่านครับส่วนที่เหลือเราจะตามจับไหมครับกลุ่มอื่นๆที่มีการทำลักษณะแบบเดียวกัน
ครับนอกจากเอ่อนอกจาก กลุ่มอื่นๆนะครับในคดีนี้เนี่ย เว็บไซต์อื่นที่ใกล้เคียงกัน นะครับคงจะต้องประสานกับทางกระทรวง ดี อี เอส นะครับทำการปิดเว็บไซต์ที่ มีส่วนในการเผยแพร่สื่อลามกอนาจารนะครับถือว่า มีส่วนในการ ทำผิดนะครับโดยเฉพาะศีลธรรมอันดีของประเทศไทย นะครับก็คงต้องมีการปิดกั้นตรงนี้ครับก็คงจะต้องมีการทำเรื่องไปยังกระทรวง ดี เอส หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อปิดเว็บไซต์ต่างๆครับ
นะครับนอกจากสองคนนี้เรา